รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี ห้า ประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สนับสนุนการพัฒนาเด็กไทยโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่โครงการประกวดสารคดีสั้นสำหรับเยาวชนไทยค่ะ กับโครงการกบจูเนียร์ปี ห้า ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะแน่นอนว่าดามีผลงานของน้องๆ ที่บอกเล่าความพร้อมของประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะเป็นผลงานของน้องๆ ที่บอกเล่าความพร้อมของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ เรียกได้ว่าน้องๆนะคะเขาบอกเล่าความพร้อมกันตั้งแต่บรรดาสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่ ไปจนถึงบุคลากรของสวนสัตว์เลยนะคะสวนสัตว์นี้เขาจะพร้อมกันขนาดไหน แล้วน้องๆจะบอกเล่าเรื่องราวอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีสวนสัตว์เปิดที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลก จึงได้รับการขนานนามว่า It's more than the zoo มัน more than อย่างไร เราไปชมกันเลยครับ
ข้อมูลจาก วาซ่า World Association of Zoo and Aquarium หรือสมาคมสวนสัตว์และอควาเรียมโลก สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นผืนป่าแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในจังหวัดชลบุรี มีสภาพเป็นป่าเบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ บนพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ จึงทำให้เป็นสวนสัตว์เปิดที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลก ก่อตั้งเพื่อรองรับความหนาแน่นของประชากรสัตว์จากสวนสัตว์ดุสิต เนื่องจากสวนสัตว์ดุสิตมีพื้นที่ไม่เพียงพอที่จะรองรับการเพิ่มขึ้นของประชากรสัตว์ จึงส่งผลกระทบต่อการขยายพันธุ์ของสัตว์ให้เป็นไปอย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ และในตอนนั้นสวนสัตว์ดุสิตเป็นสวนสัตว์เพียงแห่งเดียวของประเทศไทย ภายหลังสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เปิดตัวขึ้นเป็นสวนสัตว์เปิด ที่ออกแบบพื้นที่การแสดงให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมตามระบบนิเวศของสัตว์มากที่สุด โดยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวสัมผัสสัตว์ต่างๆอย่างใกล้ชิด ทั้งความเป็นอยู่และรูปร่างลักษณะของมัน บนพื้นที่จัดแสดงกว่า ห้าร้อยยี่สิบ ไร่ อีกทั้งยังมีพื้นที่ให้บริการนักท่องเที่ยวกว่า สี่ร้อยแปดสิบ ไร่ และที่เหลืออีก สี่พัน ไร่ จัดสร้างเป็นศูนย์วิจัยขนาดใหญ่เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์กลับคืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่าในปัจจุบันประชากรสัตว์มีจำนวนน้อยลงไปทุกที ทั้งอัตราการรอดของสัตว์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็น้อยลงไปด้วย เนื่องจากห่วงโซ่อาหารถูกทำลาย ส่งผลให้ระบบนิเวศเสียสมดุล เขาเขียวจึงมีศูนย์วิจัยขนาดใหญ่ที่มีโครงการอนุรักษ์ต่างๆ อาทิเช่น ละมั่งหลอดแก้วที่เขาเขียวประสบความสำเร็จทางการวิจัย และได้ลูกละมั่งหลอดแก้วตัวแรกของโลก เพื่อให้อนาคตของสัตว์ต่างๆเหล่านี้อยู่ควบคู่กับเราไปในทุกๆศตวรรษ
แนวทางการอนุรักษ์สัตว์ป่าในสวนสัตว์นะคะ ซึ่งเราก็มุ่งเน้นในการที่เพิ่มปริมาณของประชากรสัตว์ที่ เป็นประชากรกลุ่มที่มีจำนวนไม่มากนะคือเพิ่มให้มีจำนวนมากขึ้น และจำนวนดังกล่าวเนี่ยมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ แผนการต่อไปก็คือการนำกลับคืนสู่ธรรมชาติ เป็นเสมือนกับเป้าหมายสูงสุดของการอนุรักษ์สัตว์ป่านอกถิ่นอาศัยค่ะ
หลังจากที่เราได้เดินกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย สังเกตเห็นได้ว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีความพร้อมที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ ดูจากป้ายจะมีภาษาต่างประเทศกำกับไว้เสมอครับ
และในวันนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็พร้อมที่จะให้ทุกคนจากทั่วทุกมุมโลก มาสัมผัสความน่ารัก น่าเอ็นดูของสัตว์เหล่านี้ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ให้พวกมันอยู่ควบคู่กับเราไปตราบนานเท่านาน สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ กับความพร้อมของน้อง ๆ ทีมนี้ค่ะ และสำหรับผลงานของน้อง ๆ เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ วันพรุ่งนี้นะคะยังมีผลงานในการนำเสนอความพร้อมของประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ฝีมือเยาวชนไทยให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ